เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินห้องเรียนคุณภาพ กลุ่มคุณภาพการศึกษานครหงส์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1ทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวกรชนกสุทธิวรรณา ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านปากมั่งห้วยทับช้าง ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการสิริจันทพล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากมั่งห้วยทับช้าง ให้ปฏิบัติหน้าที่สอนที่โรงเรียนบ้านโคกเว้า โรงเรียนเครือข่ายแก่งจันทร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการสู่ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 โรงเรียนบ้านโคกเว้า เครือข่ายแก่งจันทร์ค่ะ ด้านหน้าชั้นเรียนประกอบด้วย ป้ายสัญลักษณ์ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ กระดานไวท์บอร์ด ใช้สำหรับการเรียนการสอน ป้ายบอร์ดผลงานนักเรียน เพื่อนำเสนอผลงานนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมหรือใบงานเรียบร้อยแล้ว นาฬิกาประจำห้องเรียน ใช้บอกเวลาสำหรับการเปลี่ยนคาบเรียนในแต่ละชั่วโมง ป้ายกิจกรรมวันสำคัญ เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ความเข้าใจ และเห็นความสำคัญของวันต่างๆ โทรทัศน์ กล่องสัญญาณจานดาวเทียม สายสัญญาณอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นสื่อเทคโนโลยีที่ใช้สำหรับการเรียนการสอน และกิจกรรมต่างๆของนักเรียน ป้ายสมาชิกในห้องเรียน แสดงชื่อและรูปภาพของสมาชิกในห้องเรียน ป้ายตารางเรียนตารางสอน เพื่อให้นักเรียนได้รู้วิชาและเวลาเรียนในแต่ละคาบแต่ละวัน ป้ายสถิตินักเรียน แสดงข้อมูลการมาเรียนของนักเรียนในแต่ละวัน ข้อตกลงในชั้นเรียน เพื่อให้นักเรียนปฏิบัติตนได้ถูกต้องขณะอยู่ในห้องเรียน จุดทิ้งขยะและวางอุปกรณ์ทำความสะอาด ถังขยะมีฝาปิด และวางในบริเวณที่มีความเหมาะสม มีปฏิทินปีปัจจุบันเพื่อดูวันที่และวันต่างๆ การเก็บปลั๊ก สวิตช์ สายไฟ ภายในห้องเรียนอยู่ในสภาพที่ดี มีความปลอดภัย และเป็นระเบียบ โต๊ะครู โต๊ะนักเรียน จัดวางเป็นระเบียบและสะอาด ที่จัดเก็บรองเท้า ให้นักเรียนจัดเก็บรองเท้าอย่างเป็นระเบียบ บรรยากาศในชั้นเรียน มีแสงสว่างเพียงพอ ไม่มีเสียงรบกวน กลิ่นรบกวน อากาศถ่ายเทได้สะดวก มีมุมอ่าน มุมสืบค้น และสื่ออุปกรณ์ต่างๆ สำหรับนักเรียนศึกษาและเรียนรู้ได้ตลอดเวลา ห้องเรียนมีสีสันสดใส ดึงดูดให้นักเรียนอยากเรียนหนังสือ ภายในห้องเรียนสะอาดไม่มีฝุ่นหรือหยากไย่ หน้าห้องเรียนไม่มีขยะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอห้องเรียนไว้เพียงเท่านี้ ท่านคณะกรรมการมีข้อเสนอแนะ และแนวทางแก้ไขอย่างไร ดิฉันขอน้อมรับและจะพัฒนาต่อไปค่ะ ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 โรงเรียนบ้านโคกเว้า ครูประจำชั้น นางสาวกรชนกสุทธิวรรณา ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างสูงค่ะ